สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับวิชาภาษาอังกฤษของคุณครูพิมพ์กันอีกแล้วนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะก็คือ verb to be อ่าจำได้ไหมคะว่า verb to be คืออะไรจำได้ไหม verb to be นะคะก็คือคำกริยานั่นเองค่ะ กริยาคือการกระทำใช่หรือไม่อ่ากริยานะคะก็คือการกระทำหรือส่วนแสดงการกระทำของประธานของประโยคนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ verb to be เนี่ยมันก็มีหน้าที่ที่ทำให้ประโยคเนี่ยสมบูรณ์ขึ้น ซึ่งมันแบ่งออกเป็น สาม ประเภทนะคะ ได้แก่ is am แล้วก็ are ค่ะอ่าท่องไว้นะ มันแบ่งออกเป็น สาม ประเภทก็คือ is am แล้วก็ are ค่ะ verb to be ทั้ง สาม ตัวเนี้ย มันมีความหมายเหมือนกันหมดเลยนะ ก็คือคำว่าเป็นคำว่าอยู่ แล้วก็คำว่าคือค่ะ ส่วนจะใช้ความหมายไหนเนี่ย จะใช้ความหมายว่าความว่าเป็น ความว่าอยู่ หรือคำว่าคือเนี่ย มันก็มีหลักการใช้ไม่เหมือนกันจำได้ไหม หลักการใช้นะคะ ถ้าสมมุติว่าหลัง verb to be ของเราเนี่ย เป็นสถานที่เนี่ย มันจะแปลว่าอยู่ เช่น we are in the classroom we are in the classroom พวกเราอยู่ในห้องเรียน อ่า classroom นะคะ ห้องเรียนเป็นสถานที่ถูกไหมคะ สถานที่ตามหลัง verb to be ก็จะแปลว่าอยู่นะคะ ต่อมา ถ้าหลัง verb to be เนี่ย เป็นคำนามทั่วไป แปลว่าเป็น หรือว่าแปลว่าคือได้เลยค่ะ เช่น I am a student I am a student ฉันเป็นนักเรียน อ่า เห็นไหมคะว่า student เป็นคำนามทั่วไปไม่เฉพาะเจาะจงถูกต้องไหมคะ ตามหลัง verb to be มันก็จะกลายแปลว่าเป็นหรือแปลว่าคือนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าหากว่าด้านหลัง verb to be เนี่ยเป็นคำคุณศัพท์ เราไม่ต้องแปลค่ะ คำคุณศัพท์นะคะก็เช่น ความสวย ความหล่อนะคะอ่ารูปร่างลักษณะนะคะ สูงต่ำดำขาวนะคะ หรือว่าสีของมันนั่นเองค่ะ อืม ถ้าด้านหลัง verb to be เป็นคำคุณศัพท์นะคะ ไม่ต้องแปล เช่น Lisa is beautiful Lisa is beautiful ก็จะแปลว่า Lisa สวยนั่นเองค่ะ หรือว่า Lisa เป็นคนสวยนะคะ ต่อไปกันเลย หลักการใช้ verb to be ทั้ง สาม ตัวนะคะ ฟังให้ดีๆนะ หลักการใช้ verb to be ย้ำเป็นรอบที่ สอง นะคะ สาม ตัวเนี้ยมันความหมายเหมือนกัน แต่มันใช้ไม่เหมือนกันนะคะอ่าเช่น he she it หรือคำนามเอกพจน์นะคะ he she it หรือคำนามเอกพจน์ คำนามเอกพจน์ก็คือคำนามที่มีสิ่งเดียว ตัวเดียว อันเดียวนะคะ เราจะเรียกเหล่านี้ว่าคำนามเอกพจน์ จะใช้กับ verb to be คือ is เช่น he is a teacher he is a teacher เขาเป็นคุณครูนั่นเองค่ะ แต่ถ้า คำสรรพนอาแต่ถ้าประธานของประโยคเนี่ยเป็น I เมื่อไหร่ดูดีๆนะ ประธานของประโยคเป็น I เมื่อไหร่ I ที่แปลว่าฉันน่ะ เราจะใช้ verb to be ที่เป็น am เท่านั้น เช่น I am a student. I am a student. ฉันเป็นนักเรียนค่ะ ทีนี้ถ้าประธานเป็นพหูพจน์เมื่อไหร่แล้วก็ ประธานเป็นพหูพจน์พหูพจน์ก็คือประธานหลายคน สิ่งของหลายอัน สัตว์หลายตัว สถานที่หลายสถานที่ถูกไหมอะไรก็ได้ที่มันมากกว่าหนึ่ง เราจะเรียกมันว่า ประธานพหูพจน์ หรือคำนามพหูพจน์ หรือจะเป็น you ที่แปลว่าคุณ we ที่แปลว่าพวกเรา they ที่แปลว่าพวกเขาเหล่านี้เป็นประธานพหูพจน์ เราจะใช้ verb to be are นะคะนักเรียน เช่น we are soldiers. We are soldiers. Soldiers เป็นคำนามที่เติม s นั่นหมายความว่า พวกเราเป็นทหารนะคะ พวกเราเป็นทหารก็คือพวกเราเนี่ย มันก็ต้องมีมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปใช่ไหม อาจจะมีสอง สาม สี่ ห้า ขึ้นไปเรื่อยๆเลย อ่า โอเคไหมคะนักเรียน ทีนี้ ฟังอีกครั้งนะคะคำนามเอกพจน์ หรือว่า he she it ใช้กับ is I ใช้กับ am ได้เท่านั้น ส่วนคำนามพหูพจน์หรือ you we they ใช้กับ verb to be are ค่ะ อ่า ทีนี้เรามาดูโครงสร้างประโยคบอกเล่าของ verb to be กันดีกว่าเนาะ โครงสร้างประโยคบอกเล่าของ verb to be นะคะ จะตามอ่ะ อันแรกขึ้นมาจะเป็นประธานของประโยค ประธานนะคะ ก็คือสิ่งหลักในประโยคถูกต้องไหม ตามด้วย is ตามด้วย am หรือว่าตามด้วย are นะคะ ตามด้วยกรรมหรือส่วนเติมเต็มของประโยค จะใช้ is am หรือ are เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับประธานของประโยคนักเรียน ไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ is คุณครูบอกว่าใช้กับประธานเอกพจน์ถูกต้องไหม คือประธานที่มีคนเดียว สิ่งเดียว ตัวเดียว เช่น he she it หรือชื่อคนคนเดียว สัตว์ตัวเดียว สิ่งของอย่างเดียวเป็นต้นนะคะ ในตัวอย่างประโยคนี้คุณครูยกประโยคว่า Mother is in the kitchen. Mother is in the kitchen. อ่า แม่ แม่เรามีคนเดียวไหมอ๋อ แม่ของฉันมีคนเดียวใช่ไหมคะ แล้วฉะนั้นแสดงว่าแม่เป็นประธานเอกพจน์นะคะ ฉะนั้นมันจึงเป็น Mother is in the kitchen ก็แปลว่าแม่ของฉันอยู่ในครัว เห็นไหมคะว่าประโยคที่ครูยกมาเนี่ย มันตรงตามโครงสร้างของประโยคบอกเล่าเพราะอะไร แม่เป็นประธานของประโยค is เป็น verb to be ตามด้วยส่วนส่วนเติมเต็มขออภัยค่ะ ตามด้วยส่วนเติมเต็มนะคะ ฉะนั้น Mother is in the kitchen แม่อยู่ในครัวจึงเป็นประโยคบอกเล่าอ่าไปดูโครงสร้างประโยคปฏิเสธกันดีกว่าค่ะ โครงสร้างประโยคปฏิเสธนะคะ ก็ง่ายมากเลยนะคะ โครงสร้างของประโยคปฏิเสธเนี่ยก็ให้เอาประธานขึ้นมา ตามด้วย is am แล้วก็ are ตามด้วย not ก็คือ ทำให้ประโยคเนี่ยมันอยู่ในรูปของปฏิเสธ แล้วก็ตามด้วยกรรมหรือส่วนเติมเต็มของประโยคเหมือนเดิม อีกครั้งหนึ่งนะคะ ประธานตามด้วย verb to be is am หรือ are ตามด้วย not นะคะ not ที่แปลว่าไม่ บวกด้วยกรรมหรือส่วนเติมเต็มของประโยคนะคะ ทีนี้มันจะมีรูปย่อด้วย มันจะมีรูปย่อด้วย is not มันจะเขียนเป็นแบบนี้แทน เราอ่านว่า isn't are not เราจะเขียนเป็นแบบนี้แทน เราอ่านว่า aren't ส่วน am not เนี่ย มันไม่มีรูปย่อนะคะ เราไม่ใช้รูปย่อของมัน ไปดูตัวอย่างกันเลย อ่า ตัวอย่างในที่นี้คุณครูให้หนูใช้ verb to be คือคำว่า am นะคะ am เนี่ยมันใช้กับประธาน I ได้เท่านั้น เช่น I am not a doctor I am not a doctor ผมไม่ใช่หมอ อ่า หนูดูดีๆนะ I ก็คือเป็นประธานของประโยคใช่ไหม ตามด้วย verb to be am ตามด้วย not ที่แปลว่าไม่ แล้วค่อยตามด้วยส่วนเติมเต็ม I am not a doctor ผมไม่ใช่หมอ อ่า เห็นไหมคะว่าประโยคมันอยู่ในรูปของปฏิเสธแล้วนั่นเอง ทีนี้ไปดูโครงสร้างประโยคคำถามกันดีกว่าค่ะ โครงสร้างของประโยคคำถามเนี่ยนะคะ เราจะเอา is am are ขึ้นมาด้านหน้า เราจะเอา is am are ขึ้นมาด้านหน้า ตามด้วยประธาน ตามด้วยกรรมของประโยค แล้วก็ค่อยตามด้วยเครื่องหมายคำถามหรือเครื่องหมาย question mark นั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลย อ่ะ ในที่นี้นะคะ คุณครูยกให้ใช้ are to be are นะ เช่น are เนี่ยครูบอกแล้วว่าเราจะใช้กับประธานพหูพจน์เท่านั้นก็คือ คนหลายคนสิ่งของหลายสิ่ง สัตว์หลายตัวหรือชื่อคนสองคนนะคะ เช่น you we they เหล่านี้เป็นประธานพหูพจน์ได้เลย Jack and James เห็นไหมว่า Jack and James เป็นชื่อของคนสองคน แสดงว่าเป็นประธานพหูพจน์ใช่ไหมอ่ะ อย่าช้าไปดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ เขาบอกว่า are they rich are they rich อ่า นักเรียนจะเห็นว่า are คุณครูใช้ A เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ เพราะทำไมคะ มันขึ้นต้นประโยคนะคะ ก็ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ อ่า are they rich พวกเขารวยหรือไม่นะคะ พวกเขารวยหรือเปล่า พวกเขารวยไหมนั่นเอง rich ตัวนี้แปลว่ารวยนะคะ ส่วน they เป็นประธานพหูพจน์แน่นอนว่า verb to be ที่ตามมาจะต้องเป็น are นั่นเอง โอเค ขออนุญาตทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เผื่อจะมีคนไม่เข้าใจนะคะ is ใช้กับ he she it หรือประธานเอกพจน์เท่านั้น am ใช้กับ I ส่วน are ใช้กับ you we they หรือประธานพหูพจน์นะคะ นักเรียน โครงสร้างประโยคบอกเล่านะคะ โครงสร้างประโยคบอกเล่า ให้เอาประธานขึ้นมาก่อน ตามด้วย is am หรือ are และตามด้วยกรรมนะคะ จะใช้ is am หรือ are ขึ้นอยู่กับประธานของประโยค เก่งมากค่ะ ถ้าเป็นปฏิเสธ โครงสร้างเหมือนเดิมเลย เอาประธานขึ้นมา เอา is am are ขึ้นมา ตามด้วยคำว่า not และตามด้วยกรรมอ่าแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเป็นคำถาม ให้เอา is am are ขึ้นหน้าประโยค ค่อยตามด้วยประธานกรรม และเครื่องหมายคำถามหรือว่า question mark นั่นเองค่ะ ทีนี้วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดของเราด้วยค่ะ แบบฝึกหัดของเรานะคะ จะอยู่ใน worksheet หน้าที่ ยี่สิบแปด ค่ะนักเรียน นักเรียนเปิดไปที่ worksheet หน้าที่ ยี่สิบแปด เลยนะคะอ่าทีเนี้ยเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ complete sentence with verb to be complete sentence with verb to be นะคะ ก็คือว่าให้นักเรียนเติมประโยคให้มันทำไมคะ ถูกต้องสมบูรณ์โดยการใช้ verb to be อ่า เช่น ข้อที่หนึ่งเดี๋ยวคุณครูช่วยทำหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าจุดจุด is your book green จุดจุด is your book green อ่าแต่ในที่เนี้ยมันเป็นขาวดำสมมุติว่ามันสมมุติว่ามันเป็นสีขาวดำแล้วกันอะสมมุติว่ามันเป็นสีขาวดำฉะนั้นเขาบอกว่าจุดจุด your book green เนี่ย ตัวเนี้ยเขาอะคือมันจะเป็นสีเขียวได้ไหมคุณครูบอกว่ามันเป็นขาวดำแล้วอะมันจะเป็นสีเขียวได้ไหมคะ มันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วในที่เนี้ยเขาใช้คำว่า your your ก็มาจากคำว่า you นะคะ your ก็มาจากคำว่า you you เนี่ยเป็นประธานพระอะไร พหูพจน์ ฉะนั้นในที่นี้เราจึงใช้ are แล้ว are ก็ต้องเป็นตัวพิมพ์อะไรด้วย are ก็ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ด้วยนะคะ are ก็ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ด้วย ทีนี้เวลาตอบเนี่ย ให้เราตอบว่ายังไง ถ้ามันไม่ใช่ก็ตอบว่า no ถ้ามันไม่ใช่ก็ตอบว่า no it's not เดี๋ยวค่อยตอบก็ได้ มันจะเยอะเกินนะเนี่ย <laughs> เอางี้นักเรียนค่ะ นักเรียนเติมประโยคคำถามของคุณครูให้สมบูรณ์ก่อนดีกว่า เพราะว่าอะไร เดี๋ยวมันจะงง เอางี้ ให้เติมแค่บรรทัดบนก่อน ใช้ verb to be ให้ถูกต้องก่อน แล้วในคลิปหน้าเนี่ย คุณครูจะมาสอนการตอบคำถาม yes no question หรือการตอบ yes การตอบ no ที่ถูกต้องของรูปประโยคเป็นยังไงดีกว่าไหมอ่าการบ้านจะได้ไม่เยอะเกินไปด้วย อ่ะ เอาใหม่นะ ตอบแค่ใช้ verb to be ในประโยคคำถามเนี่ย ให้มันถูกต้องก่อน โอเคไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าคุณครูจะมาสอนการใช้ yes no question หรือว่าการตอบคำถามการใช้คำว่าใช่หรือไม่ ในโครงสร้างประโยคที่มันถูกต้องว่าเป็นยังไงนะคะ โอเคไหมสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าใครยังไม่เข้าใจนะคะ ก็ไปย้อนดูคลิปวิดีโอที่แล้วทำแบบฝึกหัดในในคอมพิวเตอร์ในในโทรศัพท์ของเราก่อน แล้วก็ค่อยมาย้อนดูในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ซึ่งมันจะลึกขึ้นซึ่งซึ่งมันจะเขาเรียกว่าอะไรอะซึ่งมันจะยากขึ้นอีกนิดนึงโอเคไหมคะพร้อมมีแบบฝึกหัดด้วย อย่าลืมนะคะ นักเรียนคนใดที่ยังไม่ได้ทำการบ้านส่งสักชิ้นเลย ตอนนี้คุณครูให้คะแนนตรวจการบ้านหมดแล้วนะคะ ให้ทำส่งมาด้วยนะ เพราะว่าคุณครูเก็บเป็นคะแนนโอเคไหมอ่าสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากนะคะ ที่ตั้งใจเรียน บ๊ายบาย